30 35 เอาเลย ก่อนจะเที่ยงกินข้าวก่อนไปโรงเรียน ก่อนจะเที่ยง
เอาจ้ะ น้ำจิ้มกับช้อนอยู่ฝั่งโน้นนะลูก เอ้ย พี่ พี่นก พี่เอก
อ่ะ กินอันนี้แล้วมันจะอิ่ม เดี๋ยวลูกข้าวไม่กินนะ เอาอะไรลูกหยิบเลย
5 บาทลูก เอา <laughs> พี่ชายเอาตังค์ ยำ 5 บาท
ใหญ่ไหม
083 เอ๊ะ แถวบัญชีไม่พุ่งก็ออมสิน
พี่กิน โอ้โห กำไรอยู่ที่พ่อกับลูก เอาเลย เอาเลย
เฮ้ย จะกินมาม่าได้ไง
เอา ยังไม่พอ
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
ยังไม่พอ
ยกถาดไปเลยไป โอ้โห พ่อคุณเหนื่อย โอ้โห
อ่ะ งั้นก็เอามาทับกันเลย
โอ้โห อันนี้มันกินแล้ว
โอ้ อุ้ยพี่
เอา
ไม่ไหวมั้ง
เอาใส่ให้มันเลย
เหรอ
เร็วๆ ตั้งแต่เด็กเลยนะ มันจะเจ้าชู้ไปเปล่าลูก ฮะ โอ้โห ไปเรียนเหรอ
เอาอะไรลูก หยิบเลยจ้า เอาถ้วยใหญ่เหรอ อะไร
ถอนตังค์ให้น้องมันนะ
เอาอะไร เลือกเลยจ้า 5 บาท 5 บาทเหรอ
พี่เอายำ
อันนี้ 25 บาท นอกนั้น 5 บาทหมดเลย
เดี๋ยวก่อนดิ
อันนี้ก็ชิ้นละบาท เกี๊ยวทอด นี่ไงเอาออกมาหมดแล้ว เอาอะไรลูกหยิบเลย 5 บาท 5 บาทลูก
หยิบไปเลยลูก ครับพี่ไปแล้ว แต่เช้าเลย
เออ
เด็กมันไม่ยอมกินข้าวที่บ้านหรอก
เอาอะไรเลือกเลยจ้า 5 บาท โดนัท 5 บาทลูก สตรอเบอรี่ 25 จ้า
ครับ
ขอบคุณครับ
ช้อนอยู่ที่เดิมนะครับ
สตรอเบอรี่ 25 จ้า นอกนั้นก็ 5 บาทฮะ อายำห้า หยิบเลยจ้า
อากาศเปลี่ยนเนี่ยเด็กไม่สบายเยอะเลย
ไม่ใช่เด็กอะ ผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่ก็จะตายแหล่
เอาอะไรคะ
ระวังล้มนะลูก ไปดึงที่ดึงซ้ายดึงขวา เดี๋ยวล้มทั้งคู่เลย
เอาอะไร
เหมือนใครว่าไอ้วันนั้นอะ ตังค์ 200 ล้วงเข้าล้วงออก หนูใส่กระเป๋าแล้วไปหมด
เอาอะไรลูก หยิบเลยจ้า เอาให้พี่ชายเลย
ไม่ ลูก ทะล่วงแถวเนี้ยถ้า
เอาอะไรหยิบเลย เลย 5 บาท 5 บาทลูก
เพราะเราเห็นนะ เราจะเก็บไว้ให้หมดนะ ของลูกของหลานนะ
ขอบคุณครับ มาเอาอะไรเพิ่มลูก หยิบเลย
แกล้งมันสอง
อันนี้ของ
สามคำนะ
ของเพื่อน ขอบคุณค่ะ
เอามาให้มันเหนียวสักหน่อย ไว้เหนียวพวก
เอาอะไรเลือกเลยนะจ๊ะ
เอาอะไรจ๊ะ สาวน้อย สาวน้อยร้อยเล่ห์
เอาอะไร โดนัท สตรอเบอรี่ เอาอะไร
เลย เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลย
วันนี้จ่ายค่าแก๊สนะจ๊ะ
วันนี้เหมือนคนน้อยเหรอ
ไม่ เด็กยังไม่มา อากาศหนาว
วันนี้
เอาอะไรคะ เลือกเลยค่ะ
สายฝน
เอาอะไรเลือกเลย
น้องสายฝน
อ้าว หยิบเลยครับ 5 บาทลูก
เอาเลย เอาอะไรลูก เอาเลย ช้อนอยู่โน่นลูก เอาเลย หยิบเอา
ขอบคุณครับ
อ้าว ใส่เลย
ไม่เป็นไรหรอก หยิบเลยจ้า 5 บาท 5 บาทเหรอ ขอบคุณค่ะ
ช้อนอยู่โน่นลูก
มาเอาอะไรลูก หยิบเลย เอาเลย
เอาไหมลูก
เอาอะไรดี โดนัทคนละลูก
มันมองหน้าแม่มัน
ขอบคุณค่ะ เอาอะไรลูก หยิบเลย 5 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ เอาอะไรเพิ่ม หยิบเลย
เห็นหน้า 5 บาท
5 บาท ตีละ 5 บาทเนี่ย
หน้ามันอ้วนจำชายเนี่ย
เอาใส่ถุงให้
มันนี่ตัวอ้วน
นี่ถุงเล็กนี่ ขอบคุณครับ
เอาอะไรเลยกินนะ
เอาอะไร หมดแล้ว เหลือแค่นี้แล้วลูก เอาอะไรหยิบเลย
ตีนไก่ 5 บาทลูก อ้าว ตีนไก่ไปแคะคนละตีน 5 บาท
ข้าวเหนียว 5 บาท
5 บาท 5 บาท หยิบเลยครับ
ขนมปัง 5 บาท หยิบเลย
ฮอทดอกก็ 5 บาทลูก หยิบเลย
เอาอะไรหยิบเลยจ้า
ช้อนอยู่โน่นนะลูก
ขอบคุณครับ เอาอะไรหยิบเลย 5 บาท 5 บาทเหรอ
มาม่าผัดข้าวมันไก่ลูก เอาหยิบมาเลย เอาหยิบเอา เอาไหนหยิบมาเลยลูก เออ 5 บาทด้วยนะ
เดี๋ยว
รอหรือพี่โม
เอาอะไรลูกหยิบเลย จ้า 5 บาท 5 บาทลูก จ้า เดี๋ยวรอแป๊บนึง เงินทอน ครับ ขอบคุณค่ะ จ้า 10 บาทเหรอลูก จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ เอาอะไรหยิบเลยจ้า เอาหยิบเลย 5 บาท 5 บาทลูก เอาอะไรครับ หยิบเลยลูก 5 บาท ขอบคุณครับ ช้อนอยู่ทางนู้นนะลูกนะ จ้ะ ห่อฮอทดอก โอ้โห อร่อยเลยนะ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ